นี่เป็นข้อกล่าวอ้างตามคำร้อง ของผู้ร้องเขากล่าวอ้างว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในลักษณะนี้ จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองเป็นอย่างอื่น ท่านว่าเป็นเรื่องใหญ่ไหมครับ นี่ข้อกล่าวอ้างเขานะจริงเท็จไม่ทราบ เขาบอกว่ามันมีเจตนาแอบแฝงซ่อนเร้นอะไรกันอยู่ภายในก็เป็นเรื่องของข้อเท็จจริง เขากล่าวอ้างเช่นนั้น เขาก็ได้ไปร้องทาง ท่านอัยการสูงสุดด้วยอีกทางหนึ่ง แล้วก็มาร้องทางนี้ด้วย เราก็ได้พิเคราะห์ตัวบทแล้วเราก็เห็นกันว่า มันเป็นสิทธิ สองทางของผู้ร้อง เรื่องจะพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินเปลี่ยนแปลงการปกครอง จะนำไปสู่การวินิจฉัยของท่านอัยการสูงสุดเพียงท่านเดียว น่าจะเป็นการตีความที่แคบไปหน่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าจะตีความว่า ยื่นให้อัยการสูงสุดตรวจสอบข้อเท็จจริงและยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญแปลว่าท่านอัยการสูงสุดไม่มีสิทธิ์ทำอย่างอื่นตรวจสอบแล้วต้องยื่นลูกเดียว ใช้สมองอย่างอื่นไม่ได้เลยถูกไหมฮะ เป็นไปรษณีย์ดีกว่าถ้าอย่างนั้น ส่งให้พนักงานสอบสวนสอบสวนแล้วส่งให้ไปรษณีย์ส่งมาดีกว่า มันก็คงไม่ใช่ คงไม่ใช่ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นนี่ชั้นรับคำรับคำร้องนะ แล้วก็ไม่ได้ไปสั่ง รัฐสภา แล้วก็แจ้งสั่งไปทาง สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทน ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐ แล้วก็นำความกราบเรียนท่านประธานรัฐสภาเพื่อโปรดกรุณาทราบ ส่วนทางสภาจะดำเนินการอย่างไร ก็เป็นเรื่องของสภา ซึ่งก็ต้องรับผิดชอบกันเองว่าอะไรจะเกิดขึ้นในภายหน้า
ทีนี้มีการพูดกันว่าคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญมันไม่มีผลผูกพันต่อการปฏิบัติหน้าที่
เป็นเรื่องของเขา
แสดงว่าต้องรอมีคำวินิจฉัยออกมา
เป็นเรื่องของเขาที่เขาจะเห็นอย่างไรก็ตามใจเขา
ค่ะคือการการทำหน้าที่ตรงนี้ของตุลาการเนี่ยมองถูกมองว่าเป็นการทำอำนาจตามเกินหน้าที่ และขณะนี้ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีบุคคลรวมตัวกันเพื่อที่จะมาถอดถอนตัวตุลาการด้วยค่ะ เห็นบอกว่าไปอาจจะดำเนินการเหมือนเทศบาลภาคสองอะไรอย่างเงี้ย
คงจินตนาการไปหน่อยมั้ย กรุณาอย่าทานของสอทองก่อนนอน ฝัน จริงๆก็คือว่า ใครเห็นว่าไม่ถูกต้องจะไปใช้สิทธิ์ในการถอดถอนไม่ว่ากันเป็นใช้การใช้สิทธิ์ ใครจะทำอะไรก็ทำ แต่ไอ้ตรงที่ว่า จะมีทำอะไรทำนองนั้น คงจะไม่ใช่นะฮะคงจะไม่ใช่ แล้วก็ ไม่มีใคร มาสั่ง หรือมาชี้นำเราได้ เราระวังกันอยู่นะฮะผมผมเรียนสื่อมวลชนทั้งหลายให้ทราบว่าศาลเราระวังมากนะฮะ กับการเข้าไปแตะต้องอำนาจบริหารและอำนาจนิติบัญญัติ พวกเราเก้าคนไม่ใช่เก้ามนุษย์ทองคำนะครับเรารู้ตัวดีครับ เรารู้ตัวดีว่า เราไม่ใช่ผู้มีอำนาจ อื่นใดนอกจากมีอำนาจตรวจสอบเท่าที่รัฐธรรมนูญให้ไว้เท่านั้น เราไม่ได้อยู่เหนือรัฐธรรมนูญครับขอประทานโทษ แต่เมื่อมีการกล่าวอ้าง ว่า ลักษณะการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างนี้ เป็นการนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครอง แล้วศาลรัฐธรรมนูญเพิกเฉย ก็แปลว่าอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไป ช่างเขา ได้ครับ สมควรนะครับ อย่างน้อยที่สุดก็ต้องไต่สวนทวนความก่อนว่าจริงหรือเปล่า นี่เป็นการแค่ชั้นรับคำร้องไว้พิจารณานะครับ ยังไม่ได้ ชี้ขาดตัดสินว่าเป็นซ้ายหรือเป็นขวา ยังเลย ยังเลยแล้วก็ไอการที่เอ่อ ถ้าหากว่าทางสภาจะให้ความร่วมมือจะเลื่อนไปสัก เดือนเศษๆมันก็ไม่ได้เสียหายร้ายแรงอะไร เราก็ดูตรงนี้อยู่นะครับเราใช้เวลาประมาณเนี้ย คงเดือนเศษๆเท่านั้นก็คงเสร็จ
ท่านยืนยันว่าไม่ได้เป็นการก้าวล่วงรัฐสภาใช่ไหมครับ
ไม่ได้ก้าวล่วง คำสั่งที่เราแจ้งไปแจ้งให้สำนักงานเลขาธิการรัฐสภาทราบเท่านั้นเพราะในฐานะเป็นหน่วยงานของรัฐ แล้วไทยจะไปบังอาจสั่งผมมีหนังสือกราบเรียนประธานรัฐสภาเพื่อโปรดทราบเท่านั้น